สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพรสไตล์นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก็วันนี้แพรจะมานำเสนอเมนูเย็นชื่นใจนะคะ เพราะอากาศบ้านเราร้อนจริงๆนะคะ ทุกคนนั่นก็คือน้ำพั้นช์นะคะ เมนูน้ำพั้นช์นะคะ ทุกคน เพื่อนๆบางคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางคนที่ยังไม่เป็นวันนี้แพรก็จะมานำเสนอวิธีการทำนะคะ น้ำพั้นช์นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนอยู่ร้านนะคะ ติดถนนใหญ่ต้องขอโทษขออภัยในเรื่องเสียงรถดังนะคะแพรก็จะไม่ได้ตัดตรงนี้ออกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็เราก็ไปติดตามการทำ น้ำพั้นช์กันได้เลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ วัสดุที่เราจะต้องใช้ในการทำน้ำพั้นช์นะคะ ทุกคนบอกแล้วว่ามันง่ายจริงๆนะคะ มีอยู่สองอย่างนะคะ <laughs> วัตถุของเรานะคะ บอยแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ หัวเชื้อน้ำส้มนะคะ ทุกคน หรือถ้าใครมีพวก ส้มสดนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาบีบน้ำนะคะ ออกมาทำเป็นน้ำพั้นช์ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะสองตัวนี้ค่ะใบแดงหนึ่งนะคะ น้ำส้มหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคน นะคะ ก็แก้วก็ เป็นแก้วชงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ถ้ามีแก้วอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็แก้วช็อตนะคะ ที่เราจะต้องใช้นะคะ ทุกคนก็ไปทำกันได้เลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทุกคนค่ะแพรก็จะใช้น้ำบอยแดงนะคะอ่าต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งน้ำบอยแดงแล้วก็หัวเชื้อน้ำส้มนะคะ ทุกคนมันมีความหวานมากๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่แค่สองตัวนี้โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะคะแพรก็จะนี่เลยสำหรับวันนี้ก็คือเมนูหวานพอดีนะคะ ทุกคนแพรก็จะเติมน้ำแดงอันดับแรกนะคะ ในแก้วช็อตก่อนนะคะ ทุกคน หาซื้อได้ง่ายนะคะ แก้วช็อตนี่คือเมนูหวานพอดีนะคะ ที่เราใส่แก้วที่เราซื้อกินทั่วไปในแต่ละวันนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่สิบห้ามิลนะคะ ทุกคน สิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเทลงในนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เทน้ำแดงลงก่อนนะคะ ค่ะลำดับถัดมานะคะ ทุกคน อ่าน้ำแดงได้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็น น้ำส้มนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือปริมาณให้เท่ากันเลยนะคะ อ่าถ้าถามว่าความหวานอันไหนหวานเยอะกว่ากันนะคะ น้ำแดงจะหวานเยอะกว่านะคะ น้ำส้มจะหวาน น้อยกว่านิดหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่โดยรวมแล้วสองตัวนี้หวานนะคะ เพราะฉะนั้นแพรก็เลยใส่ขนาดอ่าน้ำส้มอาจจะเลยขึ้นมาหน่อยนึง แต่จริงๆคือปริมาณเท่ากันนั้นก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ทุกคน เทได้เลยค่ะ นะคะเทได้เลยนะคะ ได้ค่ะหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำร้อนนะคะทุกคน ร้อยมิลลิลิตร นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะอย่าเพิ่งเติมเยอะนะคะ จะไม่ใส่อย่างอื่นแล้วนะคะนอกจากสองตัวนี้นะคะพอคนให้ละลายเข้ากันหมดนะคะทุกคน เติมน้ำนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ก็คือเกือบเต็มแก้วเลยค่ะทุกคน นะคะ เราก็จะได้น้ำพันเมนูน้ำพันเย็นชื่นใจนะคะทุกคน นี่คือน้ำพันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะน้ำพันค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะนี่คือเมนูน้ำพันนั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้เมนูน้ำพันเย็นชื่นใจนะคะ เติมน้ำแข็งเพิ่มนิดนะคะเพื่อนๆหลังจากเติมน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ เมนูน้ำพันอ่าปิดฝาแก้วนะคะ ปิดได้ไหมอ่าเรียบร้อยนะคะทุกคน น้ำพันนั่นเองนะคะทุกคนสวยงามแล้วก็เย็นชื่นใจนะคะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำพันของเรานะคะวัสดุอุปกรณ์มีสองตัวเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ